สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญเสมารุ่นแรกหลวงพ่อนิยมกันตจาโรวัดตะเคียนเตี้ยนะครับผมนี่มาเดิมๆพร้อมกล่องเลยครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ อ๋อเหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์มากที่สุดของหลวงพ่อนะครับ ยังไม่มีของเก๊นะครับผม นี่เป็นเหรียญที่ราคาแรงที่สุดของหลวงพ่อด้วยครับ เหรียญหลวงพ่อนิยมนะครับ เนื้อทองแดงจัดสร้าง ห้าพัน เหรียญ เนื้อนวะโลหะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ เนื้อเงิน เก้าสิบเก้า เหรียญ เนื้อเงินไอเนี่ยครับ เนื้อลงยาจีวรเหลือง ต่อไปก็เนื้อเงิน ลงยาสามสีนะครับ สร้าง ห้าสิบเก้า เหรียญครับ โอ้โห โซนเนื้อเงินนี่สร้างน้อยมากๆครับผม ก็ แล้วก็มีเนื้อตะกั่วครับ เนื้อตะกั่วสองร้อย สองร้อยเหรียญนะครับ เนื้อตะกั่ว เนื้อตะกั่วก็จะมีรอยผุรอยพัง ตามสภาพของตะกั่วนะครับผม นี่นะครับ กล่องเนี่ยครับ กล่องถ้าเป็นกล่องเนื้อทองแดงจะเป็นสีแดงนะครับ กล่อง เนื้อนวะจะเป็นสีเขียว กล่องเนื้อเงินจะเป็นสีฟ้านะครับ ก็ นี่ครับ เนื้อนเนื้อวะของหลวงปู่หลวงพระของหลวงพ่อนิยมนะครับ เนื้อนวะ เหรียญรุ่นเนี้ยครับ เป็น เหรียญที่มีเสน่ห์มากๆนะครับ เพราะแต่ละเหรียญเนื้อจะไม่เหมือนกันเลยครับผม เนื้อจะออกมาไม่เหมือนกันเลย บางองค์นี่ เป็นลายเสือเลยครับ ลายเสือสวยงามมาก อันนั้นก็จะมีราคาสูงมากครับ บางองค์ไปครึ่งหมื่นเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ครึ่งหมื่นไม่น่าอยู่นะครับ น่าจะ เกือบหมื่นก็มีครับ พวกองค์สวยๆมากๆนะครับ บางองค์ก็เป็นลักษณะแก่ทอง ก็มีครับ บางองค์ก็เป็นแก่เงิน บางองค์ก็ดำสนิท เพราะเหรียญของนวะของหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อเขาจะเอา พระเก่าหรืออะไรพวกเนี้ยครับ พระเก่าต่างๆ ท่าน พระเหรียญเก่าหรือพระเก่าของหลวงพ่อเนี่ยครับ เอามาหลอมละลายครับ เอาหลอมมาทำเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะจึง แบบสีมันก็ต่าง สีแต่ละเหรียญจึงต่างกันครับผม เนื้อไหนก็ใช้ได้ครับ เหรียญหลวงพ่อทำดีทุกรุ่นนะครับ ไม่ต้อง ใช้ได้หมดครับ หลวงพ่อทำดีตลอดครับ หลวงพ่ออาคมท่านเก่งมากๆครับ ต่อไปก็ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของเหรียญหลวงพ่อนิยมนะครับ ก็ เมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ มีคนขับมินิคูเปอร์นะครับ ไป ชนหรือไปคว่ำอะไรเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าใครเห็นก็ว่าตายครับ นี่แต่แขวนหลวงพ่อนิยมเนื้อทองแดงเนี่ยครับ ปรากฏว่าไม่เป็นอะไรเลยครับ รอดมาอย่างเหลือเชื่อเลยครับ ต่อไปก็เนื้อ ต่อไปก็ไอ้นี่ประสบการณ์ คนขี่ฮาร์เลย์นะครับ ไปตราดนะครับ ปรากฏรถมันเวียง โอ้รถหมุนเลยครับ โอ้ใครเห็นก็ว่าตายตอนนั้น แต่ปรากฏว่ารอดมาครับนี่เหรียญเสมาเนื้อทองแดงหลวงพ่อนิยมครับ อ่าต่อไปประสบการณ์เกี่ยวกับปืนบ้างครับประสบการณ์เกี่ยวกับปืน ก็หลวงพ่อนิยมนะครับมีคน ขี่มอไซค์แล้วโดนจ่อยิงครับจ่อไปใกล้ๆเลยครับ ยิงเท่าไหร่ก็ยิงไม่โดนสักทีครับโอ้ นี่ครับบารมีหลวงพ่อนะครับ หลวงพ่อนิยมนะครับ อ่ายิงยิงไม่ออกก็มีครับก็ เหมือนเป็นคนตะเคียนเตี้ยนะครับเขาไปทำไร่ที่ไหนครับเขาโดนปืนจ่อเลยครับ ยิงปรากฏว่ายิงไม่ออกครับ ยิงไม่ออกเลยครับหลวงพ่อท่านทำมาอย่างดีครับผม ใช้ได้ครับเหรียญรุ่นนี้เก็บแนะนำให้เก็บเลยครับ ใครที่มีปืนก็อย่าไปลองนะครับเหรียญหลวงพ่อเนี่ยครับมันมีอาถรรพ์นะครับมีครูนะครับเหรียญหลวงพ่อครูแรง ก็ เคยมีคนนะครับเขา เอาเหรียญหลวงพ่อไปยิงอ่ะ สองหรือสามนัดแรกเนี่ยครับยิงไม่ออกเลยครับ แต่พอลองอีกนัดหนึ่งปรากฏว่ายิงออกนะครับโดน ฉลับเหรียญหน่อยนึงครับ ปรากฏว่าเขากลับบ้านไปคนนั้นบ้านไฟไหม้ครับ หิ้งพระไฟไหม้หมดเลยครับโอ้โห นะครับอย่าไปลองนะครับเหรียญนะครับ ของพวกนี้บางเรามองไม่เห็นนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับเออผมลืมแนะนำตำแหน่งตอกโค้ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงจะตอกโค้ดณตรงใต้องค์หลวงพ่อนะครับ ถ้าเป็นเนื้อนวะก็จะตอกเลขตรง ใต้องค์หลวงพ่อแล้วก็ตอกโค้ดตรงประมาณตรงนี้ครับตรงนี้ผมเนี่ยครับ ตรงคัดตรงดำสีดำๆเนี่ยครับตรงนี้ผมเนี่ย นะครับถ้าจะเก็บเนี่ยครับเก็บที่เก็บพระเริ่มเก็บพระของหลวงพ่อเนี่ยครับเอาเนี่ยเก็บเนื้อเสมาหลวงพ่อนิยมนะครับเนื้อทองแดงก่อนเลยครับถ้าอยากได้สวยๆก็เนื้อนวะเลยครับผม แต่ละเนื้อใช้ได้เหมือนกันครับพุทธคุณหลวงพ่อ ท่านทำมาอย่างดีครับ ยังไงก็ผมก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับฝากติดตามไว้หน่อยนะครับใครจะมีใครมีเหรียญรุ่นนี้ก็ อยากจะแบ่งปันก็ทักมา บอกผมได้นะครับหรือใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับขอบคุณครับ